อาการมือชา รู้สึกซ่าๆที่ฝ่ามือ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ ปล่อยไว้กล้ามเนื้อมืออาจฝ่อลีบใช้งานไม่ได้อีกต่อไปค่ะ ฟังแล้วน่ากลัวใช่ไหมคะ ที่น่ากลัวกว่านี้คืออาการนี้ค่ะ เกิดขึ้นตามการใช้ชีวิตประจำวันตามปกติของเราเลยค่ะ เช่นใครที่ถือของหนักๆ หิ้วกระเป๋าหนักๆ ใช้เมาส์ทำคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆ ใช้ข้อมือซ้ำๆในการทำงาน ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เป็นสาเหตุของการกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือค่ะ บางคนอาจมีความรู้สึกที่นิ้วมือลดลง หนักที่สุดคือกล้ามเนื้อมืออาจฝ่อลีบ ลองสังเกตฝ่ามือด้านนิ้วหัวแม่มือดูนะคะ ลองสังเกตกับอีกข้าง ถ้าข้างที่มีอาการชาๆรู้สึกลีบเล็กลง อันนี้เป็นสัญญาณอันตรายแล้วนะคะ ถึงเวลาต้องรักษาอย่างทันที อย่าปล่อยให้เรื้อรังจนสายเกินไปนะคะ ให้ Recovery Me คลินิกกายภาพบำบัดช่วยดูแลค่ะ เราพร้อมช่วยเหลือและรักษาอาการมือชา ด้วยขั้นตอนเฉพาะทางกับนักกายภาพบำบัดที่มีประสบการณ์สูง พร้อมเครื่องมือการรักษาในระดับสากล ให้คุณบอกลาอาการมือชา นิ้วชาที่เป็นอยู่ให้หายไปอย่างถาวรค่ะ มีปัญหาด้านกายภาพ ปรึกษา Recovery Me คลินิกกายภาพบำบัดนะคะ